สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายสไตล์อดุลนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำท่านผู้ชมไป เป็นเกร็ดความรู้นะฮะเกี่ยวกับของไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็คือเทคนิคของการประหยัดไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นตามบ้านตามอาคารที่เราอาศัยอยู่นะฮะ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้นี่คือกุมภาพันธ์2565แล้วนะฮะ ก็น่าจะหมดหน้าหนาวหรือยังไงก็ไม่ทราบแต่เดี๋ยวไม่หนาวเลยนะฮะเข้าสู่ของเทศกาลร้อนมากยิ่งจะเข้าสู่ มีนาคมเมษายนแล้วโอ้ยิ่งยาวเลยนะฮะจนกว่าจะถึงช่วง หน้าฝนในนี้ก็คือเข้าสู่หน้าร้อนเลยนะฮะ แต่นี่แน่นอนนะครับเราจะต้องเปลืองไฟแน่นอนในการใช้ไฟไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟของ แอร์นะเครื่องซักผ้านะฮะหม้อหุงข้าวกระทะกาต้มน้ำตลอดจนไฟแสงสว่างที่เราใช้อยู่ประจำเราลองมาดูทริคหรือเทคนิคง่ายๆนะฮะจะผมซึ่งเรียบเรียงเป็นสไตล์อดุลนะฮะมีอยู่ประมาณ5ข้อนะครับ ก็ท่านผู้ชมอาจจะนำไปใช้ได้นะครับดังต่อไปนี้ครับหนึ่งครับ ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้งาน หลายๆคนนะฮะเข้ามาที่บ้านที่ห้องเนี่ยเปิดไฟแสงสว่างทุกดวงทุกหลอดเลยนะฮะ นั่นก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันหรือติดนิสัยของเราไปซะแล้วนะครับแต่ลองนึกดูว่าในขณะในส่วนที่เราไม่ได้ใช้เช่นระเบียงนะฮะหลังจากนั่งพักผ่อนแล้วเสร็จไม่ได้ใช้ก็ปิดไฟในห้องน้ำหลังจากเข้าห้องน้ำชำระ ร่างกายแล้วเสร็จปุ๊บไม่ได้ใช้ก็ปิดลงในห้องครัวทำกับข้าวแล้วเสร็จปุ๊บก็ปิดไฟซะนะฮะในโถง ระหว่างห้องนอนตรงโถงอ่ะเราจะมานั่งสมาธิหรือมานั่งฟังเพลงในห้องนอนโถงไม่ได้ใช้ก็ดับไฟ ในส่วน หลอดไฟส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ให้ปิดนะครับปิดไฟในส่วนดวงที่ไม่ได้ใช้นะฮะ มาดูในส่วนข้อที่2นะครับ ข้อที่2ครับ ให้ใช้หลอดไฟประหยัด ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือเป็นหลอด LED ชุดนี้ประหยัดไฟนะแต่ว่าจะไปใช้ในเป็นไฟดวงโคมที่เป็น ฮาโลเจนหรือเป็นหลอดไฟที่เป็นสปอตไลท์ตัวนั้นตัวเปลืองไฟมากเลยนะครับเลือกใช้ไฟ ให้ถูกเลือกใช้ไฟให้ประหยัดนะครับกับหลอดไฟเช่นฟลูออเรสเซนต์หรือหลอด LED ตัวนี้จะประหยัดไฟถึงแม้ว่าราคาอาจจะแพงนะแต่เผื่อคิดตามระยะเวลายาวนานปุ๊บเนี่ยคุ้มกว่าครับท่านผู้ชมนะครับ3ครับ ถอดปลั๊กไฟทุกครั้ง ตัวนี้สำคัญมากผมก็เตือนตัวเองเสมอเพราะว่าเราอาจจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือมักง่าย2อย่างแล้วกันนะฮะมักง่าย ไม่ว่าจะเป็นของปลั๊ก ทีวี พัดลมหม้อหุงข้าวนะฮะเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ใช้แล้วให้ถอดปลั๊กนะครับหลังจากเลิกใช้งานดูทีวีจนแล้วเสร็จจะเข้านอนแล้วเสร็จปุ๊บ เราสะดวกเรา กดรีโมทปั๊บไม่ได้ถอดปลั๊กเลยนะไฟก็ standby อยู่งั้นนะนั่นแหละครับนั่นเป็นตัวไฟถ้าเผื่อเราไม่ได้ถอดปลั๊กนะฮะไฟก็ยังมีการ ในวงจรก็ยังมีการเดินใช้งานอยู่ในวงจรนั่นเองอาจจะถ้าเผื่อมีการไฟรั่วไหลหรือไฟลงดินไฟลงกราวอาจจะทำให้เราเสียค่าไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูข้อที่4ตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้1 2 3 ข้อที่ผ่านมานั่นคือ การเปิดปิดไฟเป็นเวลาครับ ตัวนี้ถ้าเผื่อเรา ทำเป็นกิจลักษณะกิจวัตรประจำวันแล้วเนี่ยเวลาเราตื่นนอนกี่โมงนะฮะเลิกงานกี่โมงทำงานกี่โมงหุงข้าวทำกับข้าวทำอาหารกี่โมงนะฮะจนจิปาถะเข้าไปอาบน้ำอาบท่าเนี่ยถ้าเผื่อเรา มีเวลาในการทำเหล่านั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิดปิดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นจัดเป็นเวลานะครับเช่น งานเตารีดงานรีดผ้า ถ้าเผื่อเรา จะรีดผ้าแต่ละครั้งปุ๊บเนี่ยเราควรเป็นเวลาในการรีดผ้านี้เยอะเลยอาจจะประมาณ 3-4 วันรีดครั้งหนึ่งไม่ควรรีดผ้าทุกวันทุกวันเนื่องจากว่าความร้อนกว่าจะสะสมไปในละวันหนึ่งนะฮะกว่าเตารีดจะร้อนนะฮะแล้วก็รีดไม่กี่ชิ้นเองและวันใหม่เรามาเสียบปลั๊กเริ่มต้นใหม่รีดอีกนั่นคือก็จะเปลืองไฟนะครับ งานการต้มน้ำนะฮะ เสียบปลั๊กแล้วเสร็จเป็น warm เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดปลั๊กชักปลั๊กออกมาก่อนได้เลยเพราะในการต้มน้ำร้อนนั้นยังมีความอุ่น warm ได้เราไปดื่มน้ำอุ่นกับตัวนี้ได้ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กตลอดนะครับท่านผู้ชม กระทะนะครับหุงภาชนะหุงข้าวนะภาชนะหุงหาอาหารหรือเป็นหม้อซึ้งหม้อนึ่งที่เป็นเสียบปลั๊กไฟฟ้าถ้าเผื่อเราแต่ละชั้นเรามีหุงข้าว อีกชั้นหนึ่งสามารถที่จะ นึ่งต้มตุ๋นสิ่งของอาหารการทำอาหารได้ก็สามารถที่จะให้ทำในเวลาเดียวกันก็จะทำให้ประหยัด ค่าไฟฟ้าได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ4ข้อที่เรียบเรียงมาสไตล์อดุลที่เรียบเรียงมานะฮะแต่ทีนี้สำคัญครับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมาก นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะเลยนะหรือไฟเยอะมากเลยในบ้านหรืออาจจะเป็นโรงงานแล้วลืมบางครั้งลืมหน้าลืมหลังถอดปลั๊กหรือยังถอดสวิตช์หรือยังดับไฟหน้าบ้านหรือยังหลังบ้านหรือยังในห้องระดับไฟหรือยังเนี่ยนะครับนั่นก็คือข้อแนะนำตัวนี้ควรใช้คือควรที่ต้องติดตั้งเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวครับท่านผู้ชม ตัวนี้ช่วยท่านได้เยอะมากๆเพราะการติดตั้งเซ็นเซอร์จับสัญญาณการเคลื่อนไหวเนี่ยในตำแหน่งรอบบ้าน ก็เซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมีวิธีการทำงานเปิดปิดเครื่อง ใช้ไฟฟ้าหรือวงจรไฟฟ้าของเราโดยอัตโนมัติ ถ้าเผื่อ มีคนเดินหรือเราเดินผ่านปุ๊บเนี่ยตัวเซ็นเซอร์นั้นก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเผื่อ ถูกตั้งเวลาไว้นะฮะถูกตั้งเวลาไว้ ถ้าเผื่อไม่มีการเดินผ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดับนะฮะ สิ่งเหล่านี้เซ็นเซอร์ระบบตัวนี้นำมาใช้ในงานนะฮะวิจัยแล้วก็งานจริง เช่นในห้องห้องหนึ่ง ถูกเปิดประตูเข้ามาในห้องไฟฟ้า ทุกหลอดถูกเปิดขึ้นนะฮะกาต้มน้ำถูกต้มน้ำขึ้นนะฮะนั่นคือ งานการวิจัยแล้วก็สามารถนำมาใช้ตอนนี้ใช้กันเยอะท่านผู้ชม เราปิดประตูไว้ปุ๊บเซ็นเซอร์หยุดทำงานเพราะไม่มีการเซ็นเซอร์เราออกนอกห้องแล้วไฟทุกหลอดถูกดับลงนะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราตั้งไว้ทุกตัวที่เปิดทิ้งไว้เช่นกาต้มน้ำนะก็ถูกดับด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้ถูกตั้งไว้เฉพาะในส่วนนะท่านผู้ชมนะครับแต่ถ้าเป็นตู้เย็นเราเสียบไว้ ประจำนั้นก็ไม่ควรที่จะไปตั้งเซ็นเซอร์นะอาจจะทำให้ของเราเสียได้นะครับประมาณนี้5อย่างครับท่านผู้ชมนะก็นำไปใช้ได้นะครับกับสบายสไตล์ดุลเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการประหยัดไฟ5ข้อท่านผู้ชมครับก็เข้าไปเลือกดูในช่องของผมได้ในช่อง YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าสบายสไตล์ดุลแล้วก็เข้าไปเลือกชมได้กับคลิปดีๆหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแฟนคลับให้ผมด้วยนะครับแล้วติดตามคลิปต่อไปครับสบายสไตล์ดุลกับผมอดุลนะครับสวัสดีครับผม